แกรี่เนวิลตำหนิรูเบนอโมริม ที่เลือกไม่ส่งกองหน้าธรรมชาติลง จนทีมแพ้คริสตัลพาเลซสองต่อศูนย์และตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งจบไป ก็ไม่เสริมกองหน้าเข้าทีมแกรี่เนวิล อดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงวิจารณ์การตัดสินใจของรูเบนอโมริม ผู้จัดการทีมปีศาจแดง หลังเลือก drop สองกองหน้าตัวหลักอย่างราสมุสและโจชัวเซิร์กซี ในเกมแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ต่อสอง เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อโมริมตัดสินใจใช้โคบีเมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่ง ลงเล่นเป็น false nine แทนกองหน้าธรรมชาติ แต่แผนการดังกล่าวกลับล้มเหลวเมื่อแมนยูไม่สามารถทำประตูได้แม้แต่ลูกเดียว ขณะที่พาเลซอาศัยความเฉียบคมของชองฟิลิปมาเตตาซัดคนเดียว สอง ประตู พาทีมเก็บชัยเหนือปีศาจแดง เนวิลกล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านของไคสปอร์ตว่ามีอยู่สองทางที่ผมคิดได้หนึ่งคือเขากำลังทดลองแผนใหม่เพื่อหาสไตล์ที่เขาชอบ หรืออีกอย่างคือเขาไม่ชอบกองหน้าที่มีอยู่ ผมเห็นรายชื่อก่อนเกม ผมคิดว่าอาจเป็นบรูโน่แฟร์นันเดสหรืออเลฮันโดรกานาโชที่จะเล่นตรงนั้น แต่พอเห็นว่าเป็นไมนู ผมรู้เลยว่าแผนนี้ต้องสมบูรณ์แบบมากๆ ไม่อย่างนั้นจะไม่ work เลย และสุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้น